ค่ะ สวัสดีค่ะ จากร้านน้องเบญโภชนานะคะ ร้านอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ มีอาหารไทยจีนนะคะของที่ร้าน บรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นสไตล์ครอบครัว อารมณ์เป็นกันเอง สไตล์อยู่ในบ้านค่ะ ก็จะมีโซนด้านหน้า แล้วก็ห้องคาราโอเกะ แล้วก็โซนด้านหลังจะเป็นตามร่มไม้ธรรมชาติธรรมชาติค่ะสำหรับเมนูอาหารของร้านน้องเบญนะคะ ที่เด่นๆเป็น signature เลยก็จะมีเช่นซี่โครงหมูตุ๋น แล้วก็ต้มยำโป๊แตกค่ะ น้ำใสเนาะแล้วก็จะมี ปลานิลทอดสมุนไพรปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ ก็จะเน้นเป็นอาหารไทย อาหารจีนก็มีปะปายอยู่ค่ะ เช่น ผัดหมี่เตี๋ยวของของแม่จะเป็นสูตรโบราณของคนจีนทำเลย เป็นแบบดั้งเดิมเลย เมนูที่ร้านที่เป็น signature เลยที่ขายดี แล้วก็ลูกค้าติดอกติดใจทุกท่านที่มาทาน ต้องซื้อกลับบ้านทุกท่านแน่นอน ก็จะเป็นเมนูซี่โครงหมูตุ๋นค่ะ คุณแม่ทำเองใช้เวลาตุ๋นอย่างต่ำประมาณครึ่งวันเลยค่ะ ก็จะตุ๋นเองตุ๋นจากเตาที่เป็นเตาถ่านเลย คุณแม่จะไม่ได้ตุ๋นจากไอเตาแก๊ส เพราะว่าถ้าตุ๋นจากเตาถ่านเนี่ยคุณแม่เชื่อว่ามันจะมีกลิ่นหอมของกลิ่นซี่โครงออกมาค่ะ ก็จะตุ๋นแบบใส่เครื่องยาจีน ตุ๋นแบบน้ำไม่ได้เยอะมาก จะเป็นน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกค่ะ เนื้อนี่จะนุ่มมากค่ะ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ น้ำจิ้มคุณแม่ก็ปั่นเอง ปั่นทุกวันแล้วก็ตุ๋นสดใหม่ทุกวันค่ะ จะไม่มีสินค้าค้างสต็อกเลย ลูกค้าที่มาทานก็คือจะต้องสั่งจองไว้ก่อน ไม่งั้นก็ออเดอร์ล่วงหน้ามาก่อนค่ะ คุณแม่ใช้เวลาตุ๋นนานมาก รับรองนุ่มอร่อยแน่นอนค่ะ ค่ะบริการจัดส่งของที่ร้านนะคะก็จะเป็นที่ร้านส่งเองค่ะก็จะบริการส่งในเขตพยัคฆ์ฟรีเลยแล้วก็แอปของอำเภอพยัคฆ์ก็จะเป็นแอป Light Delivery ค่ะก็จะส่งฟรีในเขตอำเภอพยัคฆ์ค่ะที่ตั้งของที่ร้านนะคะ location ก็จะอยู่ตรงข้ามโตโยต้าพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะถ้ามาถ้ามาจากมหาสารคามเนาะตรงมาผ่านวาปีร้านจะอยู่ด้านขวามือนะคะแล้วก็ถ้าตรงมาจากบุรีรัมย์ร้านจะอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ ก็อยู่ใจกลางอำเภอพยัคฆ์เลยจะอยู่ตรงข้ามกับโตโยต้าพยัคฆภูมิพิสัยค่ะ ค่ะแล้วก็แนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่า ท่านที่อยากมาทานร้านนะคะก็เบนแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในสารคามเนาะก็จะมีพระธาตุนาดูนกูดสันตลักษณ์แล้วก็พระธาตุอินแปงค่ะถ้าใครอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยอยากให้แวะมาทานที่ร้านดูนะคะรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ